การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการหรือที่เราเรียกกันว่าการเกณฑ์ทหารในแต่ละปีเราจะได้เห็นทั้งภาพความผิดหวังภาพความยินดีหรือภาพของนางฟ้าทหารเกณฑ์เหล่านี้ล้วนเป็นสีสันของกองทัพที่เราคุ้นชิน แต่ก็ยังปรากฏข้อถกเถียงจากผู้คนที่หลากหลายถึงความจำเป็นของการตรวจเลือกทหารกองประจำการซึ่งพลตรีหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกเล่าถึงการตรวจเลือกทหารในปีนี้และความคาดหวังของกองทัพบกในอนาคตว่าทางกองทัพมุ่งหวังรับทหารที่สมัครใจมารับราชการเพื่อทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติขณะเดียวกันได้พยายามพัฒนาไปสู่ระบบทหารกองประจำการอาสาแบบสมัครใจโดยไม่มีการเรียกเกณฑ์และได้รับเสียงตอบรับที่ดีมีผู้สมัครมากขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับปีนี้มีผู้สมัครกว่า 35,000 คนซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ายังมีคนอีกจำนวนไม่น้อยที่มองเห็นประโยชน์จากการสมัครใจเข้ารับการเกณฑ์ทหาร
จริงๆแล้วกองทัพทุกประเทศเนี่ยก็มีความคาดหวังกองทัพไทยก็เช่นเดียวกันค่ะเรามีนโยบายมีแนวทางว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสู่การเป็นทหารด้วยความสมัครใจนะคะแต่ว่าอยู่ๆเราจะปรับจากระบบปกติไปสมัครใจเลยเนี่ยมันก็ต้องมีปัจจัยหลายอย่างอย่างเหตุผลของคนที่จะมาสมัครเป็นทหารเนี่ยมีเรื่องค่าตอบแทนมีเรื่องของการอยากพัฒนาตนเองให้มีสมรรถภาพร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่เข้มแข็งหรือว่าบางคนเนี่ยสมัครเป็นทหารเพราะว่าอยากจะต่อยอดไปสู่ทหารอาชีพส่วนที่กองทัพได้พยายามพัฒนาระบบไปสู่ทหารกองประจำการอาสาแบบสมัครใจโดยไม่มีการเรียกเกณฑ์เนี่ยพบว่ามีผู้สมัครมากขึ้นเรื่อยๆยอดรวมของผู้ที่สมัครปีนี้ก็ 35,617 คนอันนี้ก็ชัดเจนว่าสิ่งที่กองทัพได้พยายามที่จะเชิญชวนแล้วก็สร้างระบบก็ทำให้ชายไทยเนี่ยเกิดความมั่นใจว่าเมื่อเขาเข้ามาสู่การเป็นทหารแล้วเนี่ยเขาจะได้รับการดูแลเขาจะได้สิ่งตอบแทนและเขาจะได้มีโอกาสทำงานในสิ่งที่เขารักแล้วก็มีโอกาสที่จะต่อยอดสู่ทหารอาชีพอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้การพัฒนาระบบการตรวจเลือกทหารมุ่งสู่ทหารอาสาสมัครทดแทนการเรียกเกณฑ์ของกองทัพเนี่ยประสบผลสำเร็จ
นอกจากความเห็นจากทางกองทัพแล้วอีกเสียงสะท้อนหนึ่งที่สำคัญคือหนึ่งในผู้สมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยสมัครใจในปีนี้อย่างนายณัฐพลนุชอนงค์ที่เล่าถึงความตั้งใจร้องขอเข้ารับราชการทหารว่านอกจากจะเป็นหน้าที่ของชายไทยที่ต้องรับใช้แผ่นดินแล้วยังเล็งเห็นถึงสิทธิประโยชน์และความก้าวหน้าในการเป็นทหารอาชีพ
ในปีนี้ครับผมตั้งใจที่จะมาสมัครนะครับเหตุผลมีอยู่2ประการครับอย่างแรกผมรู้สึกว่านี่คือหน้าที่ของชายไทยทุกคนเนาะที่จะต้องทำอย่างที่2ผมเห็นประกาศครับประชาสัมพันธ์จากกองทัพบกครับที่ในปีนี้เปิดโอกาสให้กับชายไทยทุกคนครับนอกจากที่จะสนใจจะเข้ามาเป็นทหารกองประจำการแล้วยังจะมีโอกาสที่จะสามารถเข้าไปสอบเป็นนักเรียนนายสิบและอาจจะต่อยอดไปถึงนักเรียนนายร้อยหรือทหารชั้นสัญญาบัตรได้นั่นเองครับก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผมตัดสินใจและก็เลือกที่จะมาสมัครทหารในวันนี้ครับ
จากข้อมูลของกองทัพบกพบว่ามีผู้สมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยสมัครใจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีโดยเฉพาะทางออนไลน์ที่ยอดการรับสมัครตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2566 เพิ่มขึ้นถึงปีละ 2 เท่า จึงเป็นแนวโน้มที่ดีทั้งต่อกองทัพไทยและประชาชน ซึ่งในปีต่อๆไปเราคงเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการดำเนินนโยบายของกองทัพไทย เพราะผู้สมัครใจเป็นทหารย่อมเป็นรั้วของชาติที่เข้มแข็ง และปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติอย่างเต็มกำลังเช่นกัน ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์ รายงาน